สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับซองอลิสาสนะามาเ้ยงจันเะนาะเมื่อกี้อลิสาจีพาทุกคนมาเห็ดต่ำขอบฟุ้นเนาะซึ่งจะเป็นขอบฟุ้นที่เหลือจากการที่แม่อลิอาาสาซื้ออันนั้นมาเหาก็เลยจะมาเห็ดต่ำขอบฟุ้นเนาะนี่จะมีประมาณนี้ไม่ได้หลายเนห็ดพรอนั้นจะซดี๋ยวเขาจะมาลวกขอบฟุ้นก่อนนี่กำลังค้างน้ำเลยเนาะลวกลวกกันบิดหนึ่งกระจังต่ำ จะเป็นอันเส้นข้าวปุ้นเจียวขิงได้นี่จะเป็นข้าวปุ้นนี่เขาจะาบีบบีบบีบสดๆมันฮ้อนแล้วก็ขากคนเขาลวกข้าวปุ้นแล้วๆเดี๋ยวเขาจะมาตักแล้วใส่เป็นหมกเผ็ดแห้งเอาเผ็ดปะเอาธรรม,ามาดา<อ>แม่จังหนุย สามหน่วยสองหน่วยก็พอแล้วเด็ดสามผิดน้อยแลเป็นอย่างดอกเผ็ดแน่นอนหัวเดียวบัวผิดโตกเราจะใส่ปิ่นเจ็ดแถวเจ็ดแถว

ปร <laughs> ะเดียว <laughs> ปลา,ปาแซบของใครของของขอไหรปะของพี่<อ>พไม่พี่ไม่นั่นถ่ายบตอกเ่อเขารเ,เราล่างมืดที่ก่อนเราก็สองสองบวงกระพอน แล้วแบบจิมนะมครับจะมาอะไรจกะกัดจะปาดมม่หงา,าต้งจริงเขียนก,กับนี้แหละเพาเป็นอย่างนี้ใ้อันนีก็ได้ใช่อันนี้ก็ได้

ขอบุแซบก็แซ่บำแบบสับม,มัวข้วาขอบุติดอันสาบ จะมาซิมดูอ่ะไม่พูดเลเแ็่นี่แรนภาะโอ่งแมนี่ยับงางอยพ่กเนยัง่อยต่ส่งแซ่บอยู่อร่อยนะแต่มันส่งเใช้น้ำตาลขอบคุณแต่น้ำตาลใส่ไปเลย ย,ย,ย,ยังจะมาขอดูโอ้ขขบุญมันนั้นเขาน่าจะรว่ด่วนที่สอกมันเะยนขาดเนาโอเคเี็จแล้วแม่แต่เอสิโเป็นตแซเลย เราจะไปซิมกันเนาะเราจะไปซิมหาดูด่วนตอนนี้เราก็จะกินกับผักสลัดเนาะชิมสบายดีฮัลโหลยาซีซีนบ้างด้วยเดี๋ยวจะใส่แบบปุูนเก่าเพราะว่าส้าตัวเย็นไวเซคแข็งเลี่ยมันจะมุนมันจะขาดเดซีซีนเหรออันนี้มีนจะกินลูกเดียวเปิดมือเห็ดนี่เรากินเห็ดอ้ออันนั้นมันแหมอันนี้ไม่เห็ดอ้อมากอ๋อมะเขือจะเห็ดเผาให้ยังหรือเนี่ามันจะปวดกับเราดี ซอยเลากระบอกแล้มันใส่มุนรข้างในมนเป็นอะไรนั่นอะมันเป็นข้กระบอกอันนี้เลยอช่มซอยใส่สมุนอร่อยพอกินเมือย่างน้ำลายคนมันบดข้ามุกึงมันทุอย่างมอยำคกพอแล้วพวกยของของมาล้ทกคนัดสาอาเมนถักสลัดจะเป็นถักสลัดก็สารผิดนะ xem một cái tả lạc bó sáng kiến bỏ nữa là xem xong nữa là xem xong Mình là xem xong nữa là xem xong nữa là xem xong nữa là là xem xong nữa là xem xong nữa là ตั้งแซ่ตั้งส้งมตั้งแซ่ตั้งส้มเปรี้ยวหวานแซ่บแต่ว่านค่ะส้มนั่นเองอันนี้ดิบ่มีคอมเมนต์ว่ะส้มส้มแซ่บอยู่แต่ว่าส้มเนื้อเส้นมันจะเละๆเนาะเพราะว่าดุนเลยหลายมือน,น,น,นี้เราก็ได้กินตับหม้อไอ้ตับอม้ตมับกระปุ้นแล้วๆเวนาะ คือเพื่อนครัวเขาตอนนี้ก็จะย้ายมาบอนนี้แล้วเนาะเพราะว่าตัดขนมจีนเพราะว่าอีหยังก็เขาแบบได้เล่นกิ่นได้เล่นสร้างอยู่นี่เฮ็ดกิ่นยูนี่มันสะดวกสบายแบบใกล้ๆเฮ็ดกินอยู่นี่แล้วเขากำลังเฮ็ดอีหยังก็ะสวยเวียกันแบนเขาจะเล่นไปเล่นมาสินะกำลังปูนาปูโนนนาบ้านสินะแล้วก็ต่อเติมโตสร้างืแคมเบิ่งเลยปะเบิ่งหลังคาแล้ยปะหลังเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยน หลังคาไม้เนาะเป็นหลังคาไม้ปรับปุ่งทางนอกทางในแล้วก็น,นาบ้านใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าถ้าทำเราดูฝนมาฝนทำมันห่วงหน้าบ้านเขาจะปลูกไปอีกเนาะธรรมไดามันจะอยู่แถวพธินี่แหละพอดต้นหมักม่วงนี่แหละเนาะแล้วเขามาปลูกเพิ่มอีก ตัวนี้น่าจะตัวนี้จะเป็นคือของาาล่าสาวของาาล่สาวจะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ตกเก่าเนาะปู่ได้ด,ไไดุนัไนไหดก็แม่ช้เสิไปฮอดออนปู่ไปฮอดสิบปีป,บปู่ปี่อนตั้งปีแล้วปู่เนาะนี่จะได้หลายเนาะดุนดุนเติบอยู่บุจื้อี๋ยวเขาจะพาทุกคนไปเบิรง,หล,งหลังคาเนาะที่เขากำลังนั้นเห็ดหม่ตัวตอนนี้เนี่ยม้างออกไปแล้วเนี่ยเรามีหลังคาแล้วตอนนี้ นี่เนาะคือจะใส่เป็นหนลังคาเปลี่ยนกระเบื้องใหม่แล้วก็แปลงแปลงแปะอันนี้ก็อาจะเห็ดเป็นห้องใหม่แล้วก็บตกแต่งใหม่เนาะเพื่อนนี่คันฝนมาคือพังเนะาะบนเหลือแต่ว่าตอนนี้เขาก็เห็ดให้ทันบ่ให้แบบฝนตกอย่างซี้คันฝนตกมา คันมาฮ้อตอนยามฝนนี่คือบบได้เนะเขาต้องเฮ็ดก่อนที่นะเครื่องเขาจะเกิดจะขนมานี่เครื่องอยู่ในฮานมันก็จะหกหกแน่เนาะว่าเขากำลังเห็ดอันนั้นไหมกัะสำหรับคลิปนี้กับโบมีอย่างไรเนาะใครที่มาคลิปนี้ลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามซองอลิสาสามใบแมงเจนทร์เด้อบ๊ายบายเดี๋ยวมื้อหน้าเราจะมาเฮ็ดคลิปอ่เบิ่งกัอันนี้เนาะเฮ็ดอันนี้ประมาณมื้ออื่นอลิสาจะเฮ็ดเฮ็ดคลิปเบิ่งพวกการก่อสร้างแหละว่ามื้อนึงเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดอย่างเนี้ยติดตาู้ติดนะ